โอเคครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะกับ วิธีการเปิดร้านค้า เพราะว่ามีคนถามชุดแต่งงานเอายังไง <laughs> แปลกมาก แต่ละคนถามแปลกมาก ชุดแต่งงานเอายังไง นี่ครับ อันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องนะ ว่าชุดแต่งงานเอายังไง คือเปิด cash เลยครับ คำตอบคือเปิด cash แต่ตามจริงนะ ตามจริงถ้าเกิดจะเอาชุดแต่งงานเนี่ยคือการเปิด cash ครับ แล้วก็มีโอกาสได้ มีโอกาสไม่ได้ด้วยนะฮะ โอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเปิด cash แล้ว แล้วแบบเงินเหลือ นี่อย่างเงี้ยครับ เงินเหลืออย่างนี้ อ่ะ อยากเปิด cash เงินเหลือทำไงดี เปิด My Shop ครับ อันนี้มีคนถามด้วยนะว่า My Shop เนี่ยมัน เอ้ย ซื้อของในตลาดมันมีไหม ประมูลอะไรพวกนี้ อ่ะ My Shop นะครับ โอเค แล้วก็เข้ามาที่ค้นหาไอเทม ปุ๊บ จะเป็นหน้าต่างหน้างงๆหน่อยๆ ถ้าเกิดเรารู้ชื่อไอเทมนะครับ ก็พิมพ์ชื่อไอเทมลงไป ถ้าเกิดเราไม่รู้ชื่อ นี่เราก็มาที่นี่เลยครับ ชุดแต่งงานเนี่ยจะอยู่ในชุดผาด โอเค เราก็กดไปปุ๊บ แล้วก็กดหา showcase อ่ะ เราก็จะเจอชุดหลายๆชุดนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ชุดแต่งงานนั่นแหละ หาไปครับ หาไปปุ๊บ อ่ะ เราเจอชุดแต่งงานแล้ว นี่ เราก็ซื้อมา เจอชุดไหนเราชอบก็ซื้อมาครับ แล้วก็ วิธีการนี่ มันจะมีแบ่งออกมาด้วยว่าหาเสื้อหาอะไรพวกนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกอาวุธ อ่ะ ปุ๊บ มันก็จะมีให้เลือกครับว่าเราจะหาอาวุธดาบ หาอะไร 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 อ่ะ สมมุติผมจะหาหมัดแล อ่ะ ผมก็มานี้ นี่ สามารถเลือกธาตุได้ด้วยว่าเราธาตุอะไร ปุ๊บ สมมุติผมกดอย่างนี้ ปั๊บ อ่ะ แล้วพี่ผมจะหาแรหาไง มาข้างบนเลยครับ แล้วก็จิ้ม rarity แค่นี้ เจอของ rare แล้ว นะครับ ก็จะเรียงเป็นไอเทม rare นะฮะ ซึ่งยังไม่เรียงราคา ถ้าจะเรียงราคาก็ต้องไปกดที่ฝั่งนี้เอานะครับ โอเค <laughs> นี่ก็ เป็นคลิปบอกง่ายๆ ว่าใช้ ร้านไว้นี่ยังไงนะครับ ร้านค้า ตู้ร้านค้ายังไง อ่า แล้วก็สำหรับคนเติมเทมโค้ดอะไรพวกนี้ มันจะอยู่ในนี้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแอดเพื่อนอะไรพวกนี้ แสดงทีมต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งขอเข้ากิวก็ขอที่ตรงนี้นะครับ ตู้นี้ ตู้นี้ค่อนข้างใช้หลายอย่างมาก แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวมีคำถามอะไรอีกไหม <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยมาตอบแล้วกันนะครับ โอเค ไว้เจอกันครับ บายครับ